สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่สวนพอเพียงนะครับ บ้านสวนพอกินเพื่อพอดีนะครับ เป็นของศูนย์พัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนะครับคือว่าศูนย์ฝึกอบรมนะครับของ พี่น้องเกษตรกรนะครับ อยู่ที่พัฒนาชุมชน อุบลราชธานีนะครับ ศูนย์ฝึกอบรม ชุดขายของฝากปะครับ
ใช่ค่ะ มีต้นไม้
ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีกุนเชียงหมูยอแล้วก็เป็นพวกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
หมูยอ อ๋อต้นไม้นี่เพาะในสวนเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืม สำหรับผู้เข้าอบรมเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีขนมเนาะมีปลาส้มมีไส้กรอกหมูยอนะครับ
เดี๋ยวซื้อกลับนะคะ
อื ม
ผักสลัดเอาไปปลูกอีกห้าวันก็ได้ทานแล้วค่ะ
มีอะไร ผักสลัด
ผักปลอด
red oak
ใช่ค่ะ
green oak อ่ามีหมดนะครับ
เดี๋ยวแกมาเอา
แก่นตะวัน เนี่ยสับปะรดสี
รู้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
ว่านเศรษฐีสับปะรดสีผัก มะเขือเทศ
ได้จ้าจ้า
มอนเชียงใหม่ น้อยนาฝรั่งหญ้าหวานก็มี หญ้าหวานก็ได้ขายอยู่ดิ
ย่าหวายเลี้ยงไก่ค่ะ
<laughs> ก็มีคนซื้ออยู่เนาะ
มีค่ะย่ามีคนซื้อ
ชวนชม ชวนชมผักหวานบ้านเออ
ผักหวานบ้านใช่ค่ะ
เป็นแต่ทนอยู่แนวนี้ ในศูนย์เราเพาะเองอะเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
มีเยอะเผือกไม่ออก
อืม
<laughs> เผือกก็มีนะคะ
โอ้ยางหน้าก็มี
ยางนาก็มีต้นข้างในนี่แหละค่ะพอเมล็ด
ยางนาขายต้นกี่บาทสิบบาทอ๋อ
สิบบาทค่ะ
ดีดีดี เดี๋ยวจะมาอุดหนุน
ได้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
พริกก็มีไม่ออกมาเลยพริก
แต่พริกไม่ได้เอามาป่ะ
พริกมะเขือมีพริกมี
มีเต็มเลยไม่
เออ
ค่ะ
ออกมาอยู่ตรงไหนพริก
ยังยัง
เอามาไว้เด้อเดี๋ยว
อยู่ด้านนอกฝั่งนู้น
ด้านโน้นในโรงไอ้
อันนี้เป็นแปลงผักผสมผสานนะครับเนาะ ก็ทำสไตล์ของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ใช้ฟางข้าวเป็นตัวคุมนะครับ เป็นตัวคุมหญ้าแล้วก็คุมดินด้วย หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด หมักซีดาเนาะผักสลัดนะครับ แม้กระทั่งผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเราก็ปลูกได้นะครับผสมผสานนะครับในแปลงนี้ มีหลากหลายปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก นะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นกะหล่ำนะครับ กะหล่ำคะน้าพริก ดอกแค่กะมีนะครับ หลากหลายนะพี่น้อง อยู่ในแปลงนี้นะครับมีพริกมี กะเพรา ขนุนก็มีนะครับ ข่าหัวสิงไข่เนาะ ผักกาดมะเขือ มีทุกอย่างนะครับที่กินเนาะ ผักชีก็มีนะครับผักชี นะครับ ผักกาดก็มีนะครับเยอะแยะ
บายได้ดีตรงนั้นนะคะ รากจะได้ไม่เน่าเนาะ แล้วทีนี้ ความหนารู้แล้วเนาะอ่าทีนี้ห่มดิน รู้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ฟางอย่างเดียว อะไรก็ได้ที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ เช่นตอนนี้เรามีอะไรเยอะคะ ใบไม้เออกวาดมาจังน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาคลุมคลุมคลุมเหมือนกัน ความหนาก็ตามที่เรามีเนาะ ถ้าเรามีน้อยนะเขาอาจจะบางลงในจังน้อยเพื่อให้ต้นอื่นเพิ่นได้ห่มน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการห่มดิน ตามด้วยแห้งชาม แห้งชามเคยได้ยินไหมคะ
อันนี้ถังถังน้ำมันป่ะครับเนี่ย
ครับ
เคยไหมคะไม่เคย
รถเจออืมหลายแบบ
น้ำชาม ไม่เคยโอเคนะคะ
มีไปไหนครับหัวหน้าบัญชีไปท่าหา
อันนี้ เอื้องอาจารย์ยักษ์เป็นคนสอนเราไปเรียนกับอาจารย์ยักษ์มานะคะ หรือว่าจะเป็นที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่นครนายกอาจารย์ยักษ์จะอยู่ชลบุรีเนาะศูนย์มาบเอื้อง หรือว่าที่นครนายกนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ หรือที่อื่นๆที่เป็นศูนย์เครือข่ายก็ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าใครก็ตามที่ผ่านหลักสูตรนี้เขาจะอบรมสี่คืนห้าวัน เป็นหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติ เป็นหลักสูตรพื้นฐานนะคะ เรายังไม่มีโอกาสตรงนั้น แต่ถ้าออกไปทางท่านธกสก็อาจจะพาเรามา อบรมก็ได้นะคะ ก็จะช่วย ช่วยให้เราปลดหนี้ได้นะคะ เพราะว่า หลักกสิกรรมธรรมชาติเราแบบเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาเป็นของจริง เงินเงินก็จะ ไม่เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าเรามาทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติแล้วเราจะ มีอยู่มีกินนะคะ อ่า ในที่ว่าแห้งชามก็คือปุ๋ยหมักแห้งนั่นเองนะคะ แต่เราใช้ keyword คำว่าแห้งชามเพื่อให้เข้าใจง่าย ในการทำปุ๋ยหมักแห้งก็จะประกอบด้วยเนี่ยค่ะ มูลสัตว์นี่เนาะมูลสัตว์หนึ่งส่วน มูลหยังก็ได้ที่เขามีเขาเขาหลักเขาเอาหลักพึ่งตนเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีมูลมูลวัว มูลวัวเขาบอกว่าบางคนว่าบำรุงใบข่อยก็สิบำรุงต้นข่อยสิไปเอาอันอื่นมาบำรุงหัว ก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงตัวนั้น เรามีอะไรเราพึ่งตนเองนะคะ ใช้ได้มูลสัตว์ใช้ได้หมดนะคะ มีใบไม้ ใบไม้แห้งตอนนี้เรามีนะคะ ใบไม้สดนี่มันก็สิยากแน่นอนอ่าหญ้าหญ้าสดก็ใส่ได้หญ้าแห้งก็ใส่ได้นะคะ มีอะไรใช้อันนั้น ใบไม้แห้งใบไม้สดนี่ต้องใส่เด้นะคะ มูลสัตว์ต้องใช้รำไม่มีก็ไม่ต้องใช้ อันนี้เราใช้รำรำละเอียดเนาะรำมันจะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์นะคะ ใส่จังน้อยหนึ่งก็ได้นะคะเพราะเป็นให้เชื้อเขาให้จุลินทรีย์เขาแข็งแรง แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ หัวเชื้อจุลินทรีย์เดี๋ยวจะจะบอกต่อว่าได้มายังไงนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของน้ำนะคะ ตามสูตรนี้นะคะ ตามสูตรนี้ นะคะอย่างสมมุติว่าอันนี้ หนึ่งหนึ่งกระป๋องอย่างนี้เนาะใบไม้ก็น่าจะประมาณสามกระป๋องโดยประมาณนะบนเป็นหนึ่งส่วนก็คือพอกันเบิดนะคะ อยู่ที่น้ำหนักด้วยก็กะกันนะคะ แล้วก็เอามูลสัตว์เอา วัสดุส่วนผสมทั้งหมดที่เราให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เอามา เอามาเทลงกับพื้นอย่างนี้เนาะ ให้มันเป็นรูป เอ่อ เหมือนสนามฟุตบอลสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะง่ายแก่การทำขนาดเท่าไหร่ขนาดถ้าขนาดยาวมากๆ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ที่ที่พื้นที่เรามีแต่ว่ากว้างอะถ้ากว้างมากเวลาเราทำเราก็จะทำยากเนาะเอาขนาดพอดีพอดี แต่ถ้าเป็นสาธิตเราก็ทำประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ยาวเท่านี้ก็นี้มันขึ้นตามขนาดพื้นที่เนาะแต่ว่าเทเทเป็น ประมาณว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะสะดวกนะคะ ถ้า
แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ในศูนย์ฝึกอบรม พัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เป็นหญ้า น่าจะเป็นหน้าหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอล ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาล Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ